โรงเรียนบ้านโนนแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานของ นายสงกรานต์ประเสริฐศรีศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดง โรงเรียนบ้านโนนแดง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการศึกษา สาม ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบห้า คน และครูธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า ปัญญาแลประเสริฐกว่าทรัพย์ โรงเรียนบ้านโนนแดง จึงได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ ที่สอดคล้องต่อหลักสูตรสถานศึกษา และสนองนโยบายสพฐดังนี้ นโยบายสพฐ โรงเรียนบ้านโนนแดง ได้พัฒนาเป็นสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของนักเรียนทุกคน ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีอายุ สามถึงสิบห้า ปีทุกคน เข้าสู่ระบบการศึกษา และจัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าถึงโอกาสความเสมอภาค ดูแลป้องกันช่วยเหลือนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาให้เข้าสู่ระบบ ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย จัดให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำไปสู่การมีอาชีพ มีงานทำ และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ มีการบริหารการศึกษาโดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามหลักธรรมาภิบาล ด้านนโยบายเร่งด่วนสพฐ โรงเรียนบ้านโนนแดง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ โดยสอนให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นพลเมืองดี รู้หน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และสังคม จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการใช้สิทธิ์ และสนับสนุนความเป็นประชาธิปไตย ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ใช้หลักสูตรสถานศึกษา และจัดประสบการณ์ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning ซึ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติอย่างมีส่วนร่วมในกิจกรรม จัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ทางด้านความปลอดภัยของโรงเรียนบ้านโนนแดง ใช้หลักสามปคือ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปรามสร้างความตระหนัก และเข้าใจ เพื่อให้นักเรียนรู้วิธีป้องกันตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือและติดตามเด็กตกหล่น ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐ ด้านจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง จากจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งทั้ง สิบหก ประการนั้น โรงเรียนบ้านโนนแดง ได้มีการจัดกิจกรรม และดำเนินการอย่างครบถ้วนดังนี้ ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการสถานศึกษาด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตามกคศกำหนดอย่างครบถ้วน เสริมสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมครูผู้สอนให้มีขวัญและกำลังใจ ในการคิดค้นเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยบรรลุตามวัตถุประสงค์สำเร็จ ในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง และพัฒนาผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ